ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องงงสินะอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องค่า iso ในกล้องนะครับ เพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ากล้องเนี่ยมันจะมีอยู่ สาม ค่าหลักๆนะครับ ที่มีผลต่อความสว่างของภาพนะก็คือ iso ค่า F และค่า Speed Shutter นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับค่า iso นะ คร่าวๆตามที่ผมเข้าใจนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมว่า iso เนี่ยมันย่อมาจากอะไร I เนี่ยมันคือฉัน ส่วน S เนี่ยก็คือพี่ชายของลูฟี่นะครับ เรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าหมัดอัคคีนะ
お前はもう死んでいる。何？
ที่อยู่ในการ์ตูนวันพีซนะครับ ส่วน O เนี่ยคือ คืออะไรดีอะช่างมันคิดไม่ทันนะ ก็ค่า iso เนี่ย มันก็จะมีผลต่อความสว่างของภาพนะเพื่อนๆคงรู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันก็จะมีผลอีกเป็นเฉพาะตัวของมันนั่นคือ ถ้าค่า iso ต่ำภาพมันจะคมชัด ถ้า iso สูง ภาพมันก็จะความคมชัดก็จะลดลง แล้วก็จะเกิดเม็ดพิกเซลเป็น noise เขาเรียกที่เขาเรียกกันว่า noise นะทำให้ภาพเนี่ยมันไม่คมทำให้ภาพมันเหมือนแบบนวลๆไป เพื่อนๆลองไปลอง test ดูนะ ลองถ่ายตอนปิดไฟก็ได้ แล้วลองกด iso ลงต่ำๆ แล้วลองถ่าย แล้วก็ลองดัน iso ขึ้นสูงๆ แล้วดูว่าภาพมันจะเป็นยังไงอะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู แล้วผมจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะ ว่าความแตกต่างเป็นยังไง
ภาพแรกนะครับ อันนี้ใช้ iso ต่ำนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ F อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด Speed Shutter อยู่ที่ หนึ่งทับห้า นะครับ ก็สังเกตว่าเวลาใช้ iso ต่ำเนี่ย ภาพมันจะคมชัดนะ เก็บรายละเอียดได้ทั้งหมดนะครับ ไม่มีเม็ดน้อย ไม่มีเอ่อ คือภาพจะเคลียร์นะ มองได้ชัดเจน ภาพต่อมานะครับ อ่า อันนี้ใช้ iso สูงนะครับ iso อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ F เท่าเดิมครับ หนึ่งจุดแปด Speed Shutter อยู่ที่ สี่พัน นะครับ เพราะว่าเอา Speed Shutter มาทดแทนแสงนะ จะสังเกตได้ว่าเวลา iso สูงเนี่ย จะเห็นเม็ดน้อยนะครับ เห็นไหม เอ่อ จะเป็นจุดๆ ภาพจะดูไม่เคลียร์นะครับ จะดูแบบคล้ายๆ ภาพกระดาษทรายนะ
ก็ประมาณนี้นะครับ iso เนี่ยก็สำคัญนะ ลองลองหัดใช้ดู เพราะว่าการถ่ายภาพเนี่ยมันต้องมีไหวพริบนะ ในตอนเข้าหน้างานอะไรเงี้ย เวลาเจอเอ่ออะไรหลาย ๆ อย่าง เราก็ต้องปรับค่ากล้องให้เป็นนะ เราก็ต้องรู้จักค่าของมันจริง ๆ นะว่าเฮ้ยปรับแล้วมันเกิดอะไรกับภาพนะครับ แล้วก็ส่งผลอะไรกับภาพ พอเรารู้จักมันดีแล้วเนี่ย เวลาเราเจอปัญหาหน้างานอะไรเงี้ย เราก็จะปรับมันได้ แล้วเราก็จะแก้ไขปัญหามันได้อย่างสบายนะ แรก ๆ มันก็จะตื่นเต้นหน่อย เพราะว่าเฮ้ยแม่งอะไรทั้งค่าอะไรทั้งหนาไม่รู้ใช่ไหม คือไม่รู้จะปรับอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราเริ่ม ฝึกฝนเงี้ย พอเราเจอหน้างานก็สบาย ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องค่า F ค่า Speed Shutter นะว่ามันมีผลยังไงต่อภาพอะไรอย่างนี้ สรุปนะครับ iso ก็จะมีผลต่อความสว่างของภาพนะ คือปรับสูงภาพก็จะสว่าง ปรับต่ำภาพก็จะมืดนะ ปรับสูงภาพก็จะมีน้อยนะ ส่วนปรับต่ำภาพก็จะคมชัดนะครับ หลักๆมันก็ประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็ลองไปหัดใช้กันดู ส่วนคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
I never want you to find out you make me go back.